ก็ผ่านมาเป็นระยะเวลา สิบแปด วันของการเปิดให้บริการของตัวเกม AFK Journey กันแล้วนะครับผม ในวันนี้นะครับเราจะมาทำการแชร์แนวทางการเล่นฉบับสายฟรี เล่นยังไงให้เติบโตได้โคตรเร็วภายในเกม AFK ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม AFK Journey กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาแชร์แนวทางเล่นสำหรับสายฟรีทำยังไงให้เติบโตได้ไวภายในเกม AFK ซึ่งผมได้ทำการแยกย่อยหัวข้อเนี่ยออกมาเป็นหัวข้อหลักๆ ได้ประมาณ ห้า หัวข้อนะครับ ซึ่งจะมีหัวข้ออะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลย โอเคครับเพื่อนๆสำหรับหัวข้อแรกที่เราจะพูดถึงก่อนเลยนะครับสำหรับผู้เล่น Day one เนาะหลักๆเลยครับนั่นคือในส่วนของการสุ่ม GACHA สำหรับการสุ่ม GACHA ครับแนะนำว่าควรสุ่มตัวละครประเภท meta แต่ละ patch เป็นหลักเลยทำไมเราต้องสุ่มตัวละคร meta ครับก็คือตัวละครที่ได้รับความนิยมว่าเอ้ยมันเก่งมันจะทำให้คุณเล่นง่ายครับหลักๆแล้วโฟกัสตัวละคร meta เพราะว่าจะทำให้คุณเล่นง่าย พอเล่นง่ายแล้วคุณจะมีความสุขในการไต่ stage แล้วก็ผ่านด่านปั้นตัวละครได้ไวสำหรับตัวเกมครับมันจะมีให้เราสุ่มทั้งหมด สาม ตู้ แต่ละตู้จะใช้ตั๋วไม่เหมือนกันเพชรที่ตัวเกมแจกครับโฟกัสในส่วนของ Pick Up เป็นหลัก และปัจจุบันครับตัว Pick Up ที่ Day one เริ่มต้นครับจะเป็นในส่วนของลิลี่เมย์แนะนำว่าควรปั้นตัวละครลิลี่เมย์ให้ปลดในส่วนของอาวุธหลักให้ได้ก่อน เพราะว่าตัวละครลิลี่เมย์ครับจะเป็นตัวละครที่จะแบกคุณได้หลายคอนเทนต์มากๆครับและที่สำคัญคอนเทนต์ช่วงหลังๆ ไม่ว่าจะเป็นการตีบอสตีบอสกิลนะครับ PVP แล้วก็ PVE บางด่านนะครับตัวน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะมีบทบาทมากๆ และเป็นที่สำคัญ เป็นตัวที่จะทำ damage ได้แรงเป็นพิเศษกับตัวละครเป้าเดี่ยวนะฮะอันนี้ก็คือควรโฟกัสเป็นหลักเนาะและในส่วนของตัวละครตู้ถาวรที่ตัวเกมสามารถเลือก wishlist ได้ เจ็ด วันแรกนะครับโฟกัสในส่วนของตัวละครหลาย ๆ ตัวละครทำไมเราต้องหาหลาย ๆ ตัวละครครับ ก็คือเราจะต้องเอาตัวละครเหล่านั้นครับ มาทำการไต่หอคอยนั่นเองในนอกจากไต่หอคอยครับ ก็จะมีตัวละครที่เอามาใช้ในการ PVP ได้นะครับ ไต่ stage บางด่านนะครับ ตีบอสกิล แล้วก็ทำคอนเทนต์อื่น ๆ ที่ตัวเกมมีการอัปเดตเข้ามา แต่ในส่วนนี้ครับ การเลือกนะครับควรเลือกตัวละครที่ได้ใช้งานจริง ๆ เพราะว่าบางตัวละครครับแทบจะไม่ได้ใช้งานเลย หรือว่าบางตัวละครเนี่ยอาจจะหยิบแค่คอนเทนต์เล็ก ๆ น้อย ๆ บางด่านจริง ๆ ในส่วนนี้ครับการที่เราจะโฟกัสหลาย ๆ ตัวละครเราก็ต้องมาดูในส่วนของ ranking ของแต่ละตัวละครก่อนว่า ตัวละครเหล่านี้ครับเราสามารถนำเขาเนี่ยไปใช้ในส่วนของอะไรได้บ้าง เราค่อยทำการเลือกตัวละครเหล่านั้นมาเป็นหลาย ๆ ตัวละครนะ ในส่วนนี้ก็จะมีบางตัวละครที่แทบไม่ได้ใช้งานเลย แล้วก็บางตัวละครที่เราสามารถใช้ในส่วนของ rank A มาชดเชยได้ ในส่วนนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเลือกตัวละครตัวไหนเนาะ แล้วก็เลือกในช่วงแรกให้ได้เยอะที่สุดนะครับ พยายามโฟกัสลำดับตัวละครนะครับ ก็จะเป็นพวก DPS ก่อนรองลงมาเป็น sup tank นะครับ แล้วก็ sub buff อะไรประมาณนี้ครับ ลำดับความสำคัญก็จะเป็นประมาณนี้ เจ็ด วันแรกโฟกัสเหล่านี้เป็นหลักก่อนนะครับ หลังจากเราที่สุ่มตัวละครในส่วนของ เจ็ด วันแรกหลายๆตัวละครแล้วนะครับ ค่อยมาโฟกัสในส่วนของการอัพตัวละครตัวซ้ำๆหลังจากวันที่ เจ็ด เป็นต้นไป เพราะหลังจากวันที่เจ็ด stage ที่เราจะขึ้นไปถึงเนี่ยน่าจะประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บวกๆแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับคุณจะต้องใช้ตัวละครซ้ำๆเพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถไต่ด่านต่อไปได้เรื่อยๆนะครับสำหรับหัวข้อที่สองนะครับผมนั่นคือในส่วนของลำดับการปั้นตัวละครนะครับสำหรับลำดับการปั้นตัวละครเท่าที่ผมดูมาแล้วนะครับว่าเป็นลำดับที่ดีที่สุดครับนั่นคือปั้น ดี พี เอส ซับ แล้วก็แท้งตามลำดับครับในช่วงแรกครับ ดี พี เอส จะทำให้คุณสามารถไต่ stage ตั้งแต่หนึ่งร้อยจนถึงสามร้อยได้ไวแล้วถ้ามี sup ครับจะทำให้ตัว ดี พี เอส เนี่ยสามารถทำ damage ได้แรงไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการซับ buff นะครับ sup heal อะไรเงี้ยตัว damage ยืนได้นานไต่ได้ไวนะครับพอเราไต่มาสักพักครับ stage หลังๆหลังจากที่สามร้อยขึ้นไปครับ damage เราจะยืนไม่ไหวนะครับบางทีก็อาจจะใช้ ulti ไม่ทันนะครับหรือว่าโดน damage ฝั่งตรงข้ามตีนะครับเราจะมาหาตัวแท้งเพื่อมาทำการปั้นต่อนะครับลำดับตัวแรกครับเพื่อนๆจะต้องมาดูก่อนว่าตัว ดี พี เอส ที่เพื่อนๆจับปั้นเนี่ยเป็นตัวอะไรแล้วก็เป็นตัวที่เพื่อนๆจะต้องใช้เขาแทบจะทุกคอนเทนต์บางคนโฟกัสในส่วนของเซเซียเพราะว่าได้น้องบ่อยนะครับเพราะตัวเกมก็การันตีให้เซเซียช่วงแรกอยู่แล้วเนาะหรือบางคนอาจจะได้ในส่วนของฟอร์เบลนะครับฟอร์เบลอ่ะได้บ่อยนะครับก็ปั้นตัวฟอร์เบลได้นะครับเพราะตัวเขาก็ได้ใช้งานจริงๆอ่านอกจากตัวฟอร์เบลครับก็จะมีตัวละครอื่นๆกันแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะดวงดีได้ตัวละครอะไรซ้ำๆอย่างน้อยครับเพื่อนๆควรเลือกตัว ดี พี เอส หนึ่งตัวของเพื่อนๆเป็นตัวอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆจะใช้บ่อยที่สุดนะพอเราได้ ดี พี เอส มาแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาหาในส่วนของตัวละคร sup ตัวละคร sup ภายในเกมก็มีหลายตัวละครครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นโรแวนนะครับโรแวนหรือว่าสโมกี้นะครับ แล้วก็ตัวใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามา แล้วก็ตัวละคร rank A อื่นๆ เท่าที่ผมดูมาครับ ตัวที่ค่อนข้างคุ้มนะครับ ผมโฟกัสเลยว่าควรเป็นสโมกี้สโมกี้นะครับ นอกจากจะเพิ่ม Attack ให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้วนะครับ ก็จะมี Area การ heal ซึ่งค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากกว่าว่าเป็นตัวเดียวที่ให้สองสถานะเลยทั้ง heal แล้วก็ buff Attack นะครับ จะทำให้ตัว damage แนวหลังของเราเนี่ยได้รับ Attack ตลอดเวลา แล้วก็โจมตีได้เร็วนะครับ ก็ควรมี Smokey เป็นตัวที่สองเนาะ แล้วก็สามารถปั้นซ้ำได้เลย พอไต่มาสักพักครับ หลังจากสามร้อยขึ้นไปหลายๆคนจะเริ่มติดแล้วก็ไปต่อไม่ไหว ก็ควรหาตัวแท้ง ตัวแท้งที่มีบทบาทในการไต่ stage หลังๆ แบบมากๆเลยนะครับที่เป็นระดับ S นะ ต้องบอกก่อนว่าที่เป็นระดับ S จะมีอยู่ประมาณ สองถึงสาม ตัวเท่าที่ผมดูมานะครับ ตัวแรกเลยก็คือทอราน ทอรานเป็นตัวที่สามารถดูดเลือดได้ แล้วก็มี damage นะครับ แถมมีการฟื้นคืนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแท้งหนึ่งที่ควรมี ส่วนอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะสุ่มออกหรือเปล่า แต่ถ้าสุ่มไม่ออกครับ ตัวเกมมีกล่องเลือกเขาอยู่ในวันที่เจ็ดนะครับ ถ้าสุ่มไม่ออกจริงเลือกเขาได้ครับ มาเลยนะครับสำหรับบลูทัสนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่สามารถนำมาเลือกได้ เพราะว่าเขาเป็นนักรบที่สามารถทำ damage ได้ มียุยุ แล้วก็ที่สำคัญมีอมตะห้าวินะครับ ถ้าตัวเขาจะตาย อันนี้ก็ควรมีนะครับ ส่วนที่เหลือครับอาจจะเป็นพวกตัวละครต้นไม้ก็ได้ครับ มาเป็นแบบแทงชั่วคราวนะครับ ถ้าไม่มีแทงจริงๆก็ใช้ตัวละครพวก rank A บางตัวละครเนี่ยมาเป็นแทงให้กับเราได้ แต่ถ้ามีตัวละครที่ผมกล่าวไปสักสองตัวละครเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากๆครับ จะทำให้คุณสามารถยืนในสนามได้นานแล้วก็ไป stage ได้ไกล และนอกจากนี้ครับก็จะส่งผลต่ออุปกรณ์ของเพื่อนๆด้วยสำหรับอุปกรณ์ของเพื่อนๆนะครับควรโฟกัสให้ อัพอุปกรณ์ให้ตัว ดี พี เอส หลักไปก่อนนะครับสำหรับอุปกรณ์ครับมันจะมีลำดับการอัพในช่วงของการเริ่มต้น เราจะดูยังไงว่าเราจะอัพยังไงครับ ก็คือเราจะอัพอุปกรณ์ที่มีค่า Attack เป็นหลักก็คือในส่วนของอาวุธหลักก่อน Attack ความเร็วค่า cri นะครับให้กับตัวละคร ดี พี เอส หลักของเพื่อนๆก็ต้องดูว่า ดี พี เอส หลักของเพื่อนๆครับเป็นประเภทสายไหนครับเป็นสายธนูเป็นสาย rogue นะครับเป็นสายเวทหรือว่านักรบนะครับก็ถ้า ดี พี เอส หลักของเพื่อนเป็นตัวละครตัวใดตัวหนึ่งในแต่ละ สายนะครับก็โฟกัสอัพของสายนั้นเป็นลำดับแรก หลังจากอัพสายนั้นเสร็จครับก็ค่อยมาอัพสายอื่นๆที่เหลือนะครับอีกประมาณ ห้า สาย ซึ่งสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆสามารถอัพตัวอุปกรณ์แต่ละสายเนี่ยตันได้แน่นอนครับแต่ในช่วงแรกเนี่ยเราควรแบ่งลำดับการอัพเพื่อที่จะทำให้ตัวละครเหล่านั้นเนี่ยเก่งแล้วก็ไต่ stage ได้ไวนั่นเอง และนอกจากนี้ครับการอัพตัวเลเวลตัวละครก็ค่อนข้างมีผลนะครับก็ตัวเกมจะ ให้เราอัพทั้งหมด ห้า ตัวละคร แล้วก็จะมีระบบในส่วนของการสั่นพ้องนะครับการสั่นพ้องในที่นี้ก็คือจะทำให้ตัวละครที่เหลือภายในทีมครับเลเวลเท่ากับตัวละครตัวที่ ห้า ที่คุณได้ทำงานอัพนั่นเองก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่ผมอัพอยู่ณปัจจุบันเนาะแล้วเวลาเราปลดแต่ละขั้นได้ครับก็จะช่วยเพิ่มในส่วนของ status ของตัวละครนั้นเป็นพิเศษ และในกรณีนี้ครับเพื่อนๆสามารถสลับตำแหน่งของเลเวลได้นะครับถ้าแบบเออคอนเทนต์เนี้ยเป็น พี วี อี ครับต้องใช้เซเซียผมก็จะสลับมาให้เซเซียเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบ แต่ถ้าคอนเทนต์นี้ต้องการตีบอสครับก็ผมก็จะสลับลิลลี่เมย์มานะครับให้ลิลลี่เมย์เลเวลหนึ่งร้อยหกสิบ ก็จะเป็นลำดับประมาณนี้ สามารถสลับตัวละครเพื่อเอา status ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่การสลับเนาะอย่างต่อมาครับในหัวข้อที่สองนะครับผมนั่นคือคอนเทนต์ที่เราควรโฟกัสสำหรับคอนเทนต์ที่เราควรโฟกัสครับตัวเกมมีคอนเทนต์ให้เราทำเยอะมากครับนอกจากด่าน เอ เอฟ เค แดนฝัน Arena หลักๆแล้วครับอันดับแรกที่เราควรโฟกัสครับนั่นคือในส่วนของแดนฝัน แดนฝันจะเป็นคอนเทนต์ที่เราจะได้รับหยดน้ำและนอกจากหยดน้ำแล้วนะครับคุณยังได้รับในส่วนของอุปกรณ์ได้รับเพชรและก็ตั๋ว GACHA นั่นเองขึ้นอยู่กับการทำ damage ของเพื่อนๆสำหรับคอนเทนต์ในแดนฝันนะครับเรามีสิทธิ์ลงได้สูงสุดอยู่ที่ เก้า ครั้ง แล้วถ้าเพื่อนตีบอสนั้นตายครับกับจำนวนครั้งเนี่ยก็จะทำการ reset ใหม่นะครับก็สามารถตีได้อีก เก้า ครั้งจนกว่าบอสตัวนั้นจะตายหรือว่าทำ damage ได้สูงสุดต่อบอสตัวนั้นนั่นเอง ซึ่งในส่วนของเทนแดนฝันนะครับจะเป็นคอนเทนต์ในการตีบอสเนาะตัวละครที่จะมีบทบาทครับก็จะเป็นตัวละครประเภทลิลิมีนะครับหรือว่าตัวละคร rank A บางตัวที่เราได้ใช้งานจริงๆ หรือแม้กระทั่งเป็นตัวละครประเภทเป้าเดี่ยวเนาะเราจะใช้ตัวละครเหล่านั้นนะครับในการตีบอสเพื่อนๆสามารถไปดูทีมทางบ้านได้นะว่าเออเขาใช้ทีมอะไรทำ damage บอสให้ได้มากที่สุดเท่าเท่าที่เราจะสามารถทำได้ และได้รับของรางวัลในส่วนนี้เป็นคอนเทนต์หลักๆที่เราควรโฟกัสในการทำนั่นเอง หลังจากที่เราตีบอสเสร็จแล้วนะครับคอนเทนต์ต่อมาที่เราให้ความสำคัญเป็นลำดับต่อมานะครับผมนั่นคือในส่วนของการลงในส่วนของหอคอยนะครับไม่ว่าจะเป็นหอคอย อันนี้หอคอยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆครับนอกจากที่เราจะไต่ stage ได้รับเพชรได้รับตั๋วแล้วนะครับเรายังได้รับในส่วนของแก่นฮีโร่ซึ่งแก่นฮีโร่ครับมันจะเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะใช้ในการปลดเลเวลของตัวละครฮีโร่ของเรานะครับที่เป็นหลักสิบเนาะจะมีความสามารถในการทะลวงขั้นนะครับจะทำให้เราสามารถไต่ขั้นได้ไวไปได้ไวนะครับอันนี้ก็ควรโฟกัสนะครับแล้วก็มาในส่วนของกิจกรรมของกิลด์ กิจกรรมของกิลด์ครับจะทำให้คุณสามารถได้เศษกิลด์หรือว่าเหรียญกิลด์เนี่ยไว้แลกของในร้านค้ากิลด์เพื่อที่เราจะสามารถได้รับในส่วนของตัวละครแสงมืดนะครับอันนี้พวกคอนเทนต์พวกนี้ทั้งหมดครับเขาวงกตแล้วก็ดวลทรงเกียรตินะครับควรทำทั้งหมดเพราะทุกอย่างที่เราทำในส่วนนี้ครับส่งผลต่อการพัฒนาตัวละครของเพื่อนๆทั้งนั้นเลยนะครับเป็นอะไรที่สำคัญมากๆควรโฟกัสทำในส่วนนี้กันด้วยนะครับพอทำจนส่วนนี้เสร็จแล้วก็ไปดูในส่วนของกิจกรรมว่ามีกิจกรรมให้เราทำอะไรบ้าง หลังจากนั้นเราก็สามารถ เอ เอฟ เค ไปได้เลยหรือว่าออกเกมได้เลยนะครับหัวข้อต่อมาครับนั่นคือหัวข้อที่สี่นะครับผมก็คือพอติดด่านแล้วให้ทำอะไรต่อนะครับเมื่อเราไปต่อไม่ได้ติดด่านแล้วนะครับให้ทุกคนทำการโฟกัสการสำรวจแผนที่การสำรวจแผนที่ในที่นี้ครับเราจะได้รับในส่วนของแก่นฮีโร่นะครับและก็ทรัพยากรอื่นๆแต่ในส่วนที่สำคัญที่สุดครับนั่นคือในส่วนของแก่นฮีโร่แก่นฮีโร่เราจะใช้ในการทะลวงเลเวลเนาะแล้วก็อุปกรณ์ให้โฟกัสเคลียร์มอนตาม map นะครับว่าจะเป็นพวกมอนเนี้ยนี่เพราะว่าใน map มันจะมีในส่วนการตีเดียวนะครับมี puzzle นะครับให้แบบจัดของจัดอะไรเพื่อเอาของรางวัลและที่สำคัญมันจะมีกล่องเว้ยซึ่งในกล่องนี้ครับมันก็จะมีของรางวัล ซึ่งไอ้ของรางวัลในกล่องเนี่ยแบบเป็นอะไรที่ดีมากครับ เพราะว่าเราจะแบบเนี่ยได้รับตั๋วนะครับได้รับอุปกรณ์ได้รับเพชรแล้วก็ของอื่นๆในส่วนนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากๆและที่สำคัญตัวเกมเนี่ยจะทำการปลด map ให้กับเราตามเลเวล เอ เอฟ เค Stage ที่เราไต่ไปถึงในแต่ละวันถ้าเราไต่แบบตามตัวเกมได้ต่อเนื่องครับคุณก็สามารถไปต่อได้ซึ่งตอนนี้ครับการที่ผมจะลง map ต่อไปในวันนี้ผมจะต้องทำการไต่ด่าน เอ เอฟ เค นะครับให้ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า เราก็จะสามารถเดิน quest ต่อได้นะครับในแต่ละวันคือผมพยายามจะตามในแต่ละวันให้ทันนะเพราะถ้าเราตามทันครับมันจะส่งผลดีกับเรามากๆและนอกจากนี้ครับในช่วงแรกๆครับพยายามหาปาร์ตี้ถามว่าตัวเกมเนี่ยสามารถเล่นกับเพื่อนได้ไหมเล่นได้นะครับทุกคนแล้วก็เล่นกับเพื่อนเป็นอะไรที่สำคัญมากครับเพราะว่ามันจะมีจุดแต่ละจุดนะครับที่เราจะต้องทำการจัดปาร์ตี้เพราะเราจะได้รับอะไรครับก็คือแก่นฮีโร่สำหรับใครที่รู้สึกว่าเอ้ยพี่ผมได้แก่นฮีโร่น้อยจังหาจากไหนครับเนี่ยจัดปาร์ตี้แล้วก็ไปลงในส่วนนี้ครับเพราะว่าจุดเนี้ยมันจะเป็นจุดที่คุณจะต้องลงเป็นปาร์ตี้เท่านั้นนะครับไม่นั้นคุณจะไม่ได้รับของในส่วนนี้เนาะมันและที่สำคัญคือลงเดี่ยวไม่ได้เว้ยพยายามหาปาร์ตี้แล้วลงนะครับ ถ้าใครมีเพื่อนก็แนะนำว่าชวนเพื่อนมาลงครับจัดปาร์ตี้ชวนมาสักคนแล้วก็สร้างทีมแชร์ช่องทีมนะครับแล้วก็เราเข้ามาแล้วก็ร่วมปาร์ตี้จากนั้นก็ลงต่อสู้ไปได้เลยพอชนะเราก็ได้รับของรางวัลในจุดเนี้ยที่ เยอะมากๆเลยนะครับหลายๆคนอาจจะมองข้ามไปแต่บอกได้เลยครับว่าการเคลียร์จุดนี้แต่ละจุดครับได้ทรัพยากรเยอะจริงๆนะครับผม และนอกจากนี้ครับ สิ่งที่เพื่อนๆควรทำลำดับต่อมาครับก็คือในส่วนของการเน้นไต่ด่านให้อัปเดตในแต่ละวันแล้วก็ไปให้ได้ไกลมากที่สุดเท่าที่เราจะสามารถไปได้ในวันนั้นสำหรับการไต่ด่านก็อย่างที่บอกไปครับมันจะส่งผลต่อการลง เอ เอฟ เค Stage ของเพื่อนๆในช่วงแรกครับตัวเกมจะมีของรางวัลให้เราในการไต่ stage ที่ไปถึงเนาะไม่ว่าจะเป็นเพชรนะครับเป็นตั๋วเป็นอุปกรณ์แล้วก็จะมีในส่วนของแก่นฮีโร่แต่ตั้งแต่ที่ผมไต่ stage ขึ้นมาหกร้อยบวกนะครับตั้งแต่เอาจริงอะเริ่มแต่ห้าร้อยบวกก็ก็ว่าได้ ผมแทบจะไม่เจอในส่วนของแก่นฮีโร่แล้วนะเว้ยทุกคน ปกติของรางวัลตัวนี้จะได้รับจากแก่นฮีโร่นะ มีแก่นฮีโร่ได้รับ ตั้งแต่ได้เป็นอุปกรณ์ขึ้นมาครับ ผมแทบไม่เจอแก่นฮีโร่เลยเว้ย พอไม่เจอแก่นฮีโร่จากตอนแรกที่เราไปได้ไวครับ ก็จะรู้สึกว่ามันเริ่มช้าลงนะครับ และรู้สึกว่าผงแก่นฮีโร่ที่เราได้รับในการบอทแต่ละวันเนี่ยเริ่มน้อยลงลงไปทุกที ไม่แน่ใจว่าเราไปได้ไวเกินไปหรือเปล่า หรือว่าตัวเกมต้องการจะให้เราขยับช้าๆ เพื่อที่จะรอ patch การอัปเดตอันนี้ผมก็ไม่ทราบได้นะครับว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่ในส่วนนี้ครับ เราควรทำเพราะว่าจะส่งผลต่อการเดิน quest หลักของเรานั่นเอง โอเคครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแนวทางการเล่นของสายฟรีจะทำยังไงให้เติบโตได้ไว ซึ่งผมแบ่งออกเป็น ห้า หัวข้อหลักๆเนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนใครมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามีแนวทางอะไรที่ผมไม่ได้พูดในคลิปนี้อยากจะแชร์กับเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สามารถมาแชร์กันได้นะว่าเอ้ยคุณใช้ trick อะไรหรือว่าแนวทางแบบไหนที่จะทำให้เติบโตได้ไวภายในเกม สามารถแชร์กันได้ใต้คลิปนี้นะสำหรับวันนี้หากผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันไว้ด้วยนะครับ แล้วเราไว้พบกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ